สำหรับใครที่ขึ้นหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าตัวรันอัปเดตนะครับเราต้องอัปเดตตัวรันด้วยเนาะ สำหรับใครที่กำลังตามหาลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันนินจาล่าสุดก็ คลิปนี้มาดูกันนะครับผมผมจะสอนโหลดแล้วก็สอนเข้าสอนดาวน์โหลดอะไรทั้งหมดเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมไว้ที่ ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะเดี๋ยวทุกคนทำตามผมได้เลยก่อนอื่นทุกคนเข้า เบราว์เซอร์ที่ทุกคน ใช้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้โครมเนาะโอเค เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ประมาณนี้ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวทุกคนเอาที่ใต้คลิปก็ได้นะแล้วก็กด enter เข้าไปครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมกดผิดเนาะโอเค นี่แล้วเข้ามานะครับผมจะเป็นลิงก์ทัวร์ทีอย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไปต่อไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวเราสอนกันนะเดี๋ยวทุกคนให้ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างครับผม นี่ครับจนเจอปุ่มสีส้มนะครับ นี่ครับ get download Delta X latest นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดตัวล่าสุดนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม แล้วมันจะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับผมเดี๋ยว นะครับผมเดี๋ยวกด skip ไปตรงนี้ครับผมตัวดำๆนะครับไม่ก็กดตรงนี้ได้ขวาบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดตัวดำๆให้ดูเนาะโอเค นี่ครับ skip อันนี้มันก็จะ skip อันนี้นะ โอเคสรุปก็คือกดตรงนี้ดีกว่านะโอเค นี่ปุ๊บ แล้วก็รอมัน get access นะครับผมก็คือรอตามวินาทีที่มันบอกนะครับอันนี้ผมรอ10วิก็รอไป10วิครับผม นี่ครับผมรอจนมันขึ้นเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนี่นะครับผมเราจะได้ลิงก์ดาวน์โหลดตัวล่าสุดมานะครับผมให้ทำการโหลดตัวดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับผม นี่นะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลด anyway ไปนะครับผม นี่เดี๋ยวผมกดเข้าไปที่ detail ด้วยนะครับผมแล้วมันโหลดเสร็จจะได้ กดติดตั้งได้นะครับผม เดี๋ยวก็รอมาโหลดสักครู่นะ โอเคครับผมหลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวติดตั้งของทุกคนนะครับผมก็นี่นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ไฟล์ของผมนะครับ นี่นะครับผมก็จะกดเปิดไปทุกคนจะใช้ อะไรก็ได้นะครับผมที่สามารถเข้าถึง ตรงนี้ได้นะครับผมสามารถกดติดตั้งได้เนาะหรือจะเข้ามากดตรงนี้ก็ได้นะครับผม ให้ทุกคนทำการกด install ไปเลยครับผม โอเคนะครับผมก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับผมนี่ผมก็จะติดตั้ง เรียบร้อยนะครับผมก็สามารถกดเปิดเล่นได้นะครับผมสำหรับใครที่เกิดปัญหานะครับผมเกิดติดตั้งไม่สำเร็จยังไงนะครับผมให้ทุกคนนะครับลองลบการติดตั้ง Roblox ก่อนนะครับแล้วค่อยติดตั้งตัวนี้ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เข้าเกมให้ดูนะครับผมนี่ผมก็เข้าเกมมาได้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับผมว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวรอมันเข้าเกมสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ตัวรันสามารถใช้ได้นะครับผมนี่ครับผมสามารถเข้าเกมไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับอันนี้แค่ต้องไป get key นะครับผมสำหรับใครที่อยาก ให้ผมสอน get key ด้วยนะครับผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ